แนะนำเทคนิคการตอนกิ่งมะละกอกิ่งใหญ่ติดลูกแบบนี้ เวลาตัดไปปลูก ไม่ต้องเด็ดลูกทิ้ง กิ่งมะละกอสามารถเลี้ยงลูกได้เลย มารับชมวิธีการกันครับ นี่เป็นมะละกอฮอลแลนด์ ฮอลแลนด์ตัวเมียครับ แต่ก็กินอร่อยนะตำส้มตำก็อร่อย เดี๋ยวจะตอนชิดตรงนี้ ความที่เขาติดลูกด้วยนะครับ เราจะทำตุ้มใหญ่ ตอนให้ได้รากสองด้านนะซ้ายและขวา วันนี้ใช้แผ่นไม้ครับ ค่อยๆเดินเข้าไป แผ่นไม้แผ่นพลาสติกได้หมดนะครับ สอดเข้าไปแบบนี้ครับ <coughs> ปาดรอยแผลอีกแผลหนึ่งนะครับ เราจะไม่ปาดเท่ากันนะ เดี๋ยวหัก เราต้องปาดต่ำกว่าหรือสูงกว่านะครับ ผมจะปาดต่ำกว่านะ ปาดตรงนี้ พอแล้วครับ นี่ครับลักษณะรอยปาดนะครับ ทีนี้เราจะต้องใช้ไม้ค้ำช่วยนะครับ ไม่งั้นหักนะ อันนี้เราจะใช้ขุยมะพร้าวถุงใหญ่นะครับ ให้อบแบบนี้เลย จะต้องอบรอยแผลทั้งสอง แบบนี้นะครับ อบเสร็จเรียบร้อยนะครับ นี่ครับ30 วันผ่านไปนะครับ เราตอนตุ้มใหญ่เนี่ยจริงๆรากข้างในเยอะแล้วนะครับ แต่ว่าพอตุ้มใหญ่เนี่ยเขาจะเห็นรากช้านิดนึง ตุ่มรากออกทั้งสองฝั่งนะครับ รากเริ่มแทงทะลุมาทั้งสองฝั่ง พอ30 กว่าวันแล้ว กิ่งใหญ่ติดลูกไปด้วยเนี่ยต้องเตือนโดยใช้มีดปาดแบบนี้ก่อน เพื่อกระตุ้นให้เขาออกรากเยอะๆเทคนิควิธีการตอนกิ่งมะละกอกิ่งใหญ่ติดลูกไปด้วยทำคลิปไว้ประมาณเดือนกว่าๆต้องรอให้รากเขาออกมาก่อน วิธีการนี้ก็เป็นวิธีการหนึ่งนะครับ ตอนตุ้มใหญ่เดี๋ยวรอรากให้เยอะกว่านี้ครับเดี๋ยวจะมาอัปเดตให้ชมต่อ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าวเอกเกษตรสุขใจด้วยนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ